รถครอบครัวที่คุ้มค่าและราคาประหยัดที่สุดในตอนนี้ พร้อมชุดแต่งรอบคันกับ Chevrolet TrailBlazer คันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับดาวอีกแล้วอยู่กันที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้ดาวก็มีรถครอบครัวน่าใช้งานนะคะ ที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าและราคาประหยัดที่สุดในตอนนี้กับ Chevrolet TrailBlazer นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.5 LT รถปี 2019 น่าใช้งานมากๆ เพราะไมล์วิ่งน้อยสุดๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ได้ชุดแต่งจากโรงงานมาด้วย เฉพาะชุดแต่งนะคะ อันนี้เราต้องบอกก่อนเลยว่าชุดแต่งของ TrailBlazer ตัวสติกเกอร์นะคะ ที่ติดตรงฝาหน้ากระโปรง แล้วก็ซุ้มล้อด้านข้างนะคะ แค่ 2 อย่างนี้ก็ต้องจ่ายเพิ่มอยู่ที่ 6,800 บาทแล้ว แต่ว่าในคันนี้นะคะก็คือได้ของแต่งมาพร้อมเรียบร้อย ในราคาขาย 699,000 บาท จากราคาปกตินะคะขายที่ 729,000 บาท คันนี้คุ้มมากๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าคันนี้นะคะมีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ก็คือตัว TrailBlazer เนี่ยเขาจะออกแบบมามีสีขาว มีสีดำ ตัว LT เนี่ยจะได้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจน แต่ว่าส่องสว่างในเวลาตอนกลางวันเป็น LED ได้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งหน้าและหลัง ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวนี้ที่เขาติดเพิ่มมาพร้อมกับสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงก็คือตัวซุ้มล้อ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปซื้อของเทียบมาใส่นะคะ มันจะ ติดได้ไม่เนียบขนาดนี้ ซึ่งของแท้จากโรงงานก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว ส่วนล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 17 หน้ายางนะคะอยู่ที่ 255/65 R17 แล้วก็ตัวนี้เป็นยางปี 2019 นะคะ ยางที่มากับตัวรถเลย มีบันไดด้านข้างให้ กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ คิ้วกันศาสตร์แหลกหลังคา มีกันรอยที่ด้ามจับประตูด้วย ตัวนี้ เป็นของแต่งที่มาพร้อมกับตัวรถและออกมาจากโรงงาน คันนี้นะคะเป็นรถที่ใช้งานมือเดียวนะคะ ออกห้างป้ายแดง ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ที่บอกว่าเป็น Duramax Diesel นะคะของ TrailBlazer ด้วย มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบน ส่วนเบาะนะคะ เบาะแถว 3 ปรับพับลงไป จะไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ แต่ว่าก็ เพิ่ม พื้นที่ในการวางของในการวางสัมภาระได้เยอะขึ้น เดี๋ยวเราจะปรับเบาะแถว 2 ให้ดูด้วย ตัวนี้สามารถปรับแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ปรับอีกแบบหนึ่งก็คือ พับไปด้านหน้า เดี๋ยวปรับให้ดูใหม่ นี่ ปรับได้2แบบนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าว่าตอบโจทย์กับแบบไหนมากกว่ากัน ห้องโดยสารแถวหลังนะคะ ก็จะมีช่องแอร์แยกนะคะ แล้วก็แยกปรับได้ตามการใช้งานถ้าเราไม่ได้ใช้นะคะ ก็ปิดไปเลยนะคะ ไม่ได้มีผู้โดยสารด้านหลังด้วยก็ปิดใช้งานไปเลย กล้องมองถอยหลังนะคะ ก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่รู้สึกว่าการถอยหลังนะคะ มันดูยากเพราะรถคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสูง มองไม่ค่อยถนัดนะคะ มีกล้องมองถอยหลังก็จะดีใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น เบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ มันจะไม่ได้กลมกลืนไปกับสีภายในที่เป็นสีดำก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาล ส่วน เบาะนั่งฝั่งคนขับนะคะ สามารถปรับได้ 6 ทิศทางเป็นปรับไฟฟ้า ไม่วิ่งนะคะอยู่ที่ 78,372 กิโลเมตร ในรถปี 2019 หน้าจอนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอ MyLink ขนาด 7 นิ้ว ก็คือเป็นทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ USB AUX แล้วก็รองรับ Apple CarPlay ด้วย แต่ว่าในส่วนของแอร์นะคะ ยังไม่ได้เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ เป็นแอร์ธรรมดา เพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของ Trailblazer เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้า ในส่วนของระบบเบรกนะคะ ก็เป็นระบบเบรก ABS ตัวนี้อีกหนึ่งอย่างที่ Trailblazer นะคะเขาออกแบบมาก็คือในตัวรุ่นใหม่นะคะ 2016 ขึ้นมาเนี่ย เขาจะสามารถสตาร์ทรถได้จากที่กุญแจนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นกุญแจรีโมท อันนี้นะคะก็คือเราล็อกรถแล้ว นี่นะคะ ก็จะสามารถสตาร์ทรถได้ แล้วก็ถ้าเรายังไม่ได้ขึ้นไปนะคะ มันก็จะเป็นการวอร์ม ทั้งตัวแอร์นะคะ ให้ห้องโดยสารมันเย็นขึ้นไปปุ๊บก็คือพร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องของตัวรถคันนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงใช้งานนะคะ อาจจะรู้สึกว่าฝากระโปรงมันหนัก เพราะมันหนักจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบความสะดวกสบายสามารถไปติดโช้คเพิ่มได้นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ เป็น 2.5 ลิตร กำลังสูงสุดวิ่งได้ 180 แรงม้า ส่วนสภาพเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ก็คือ 100% นะคะ เดาให้เต็มเลย น็อตที่ฝากระโปรงนะคะ ยังอยู่ เหมือนเดิมนะคะ ไม่เคยมี การถอดเลย เพราะว่าเวลาที่ดูฝากระโปรงนะคะ ดูน็อตฝากระโปรงเนี่ย ถ้าเคยถอดมาไหม ดูที่มุมนะคะ ดูที่เหลี่ยมของ น็อตนะคะ ถ้าเกิดว่าเหลี่ยมหายเหลี่ยมจางนะคะ มันก็คือเคยแกะเคยถอดมาแล้ว แต่ในรถคันนี้นะคะ ทุกอย่างก็คือยังอยู่ครบอยู่จุดแต้มจากโรงงาน จุดเมคอาร์ต แล้วก็ฉลากต่างๆนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิม สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถครอบครัวที่ราคาประหยัดคุ้มค่า แล้วก็ได้ชุดแต่งสวยๆ แบบนี้ไปนะคะ ดาวแนะนำ Chevrolet TrailBlazer คันนี้เป็นตัว 2.5 LT นะคะ เป็นตัวเริ่มต้น ราคาประหยัดจากรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ที่เขาปรับลงมาแล้วเหลือ 999,000 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าออกรถตอนนี้นะคะ คันนี้ก็จะได้ราคาที่ประหยัดไปถึง 300,000 บาทเลย อันนี้นะคะลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ยังจัดได้ด้วยเงื่อนไขปกตินะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่นะคะ ยังมีรองรับได้ถึง 15 ปี คันนี้สนใจสอบถามนะคะ ก็โทรหาเราได้ที่เบอร์ 094-732-1661 เบอร์โทร add ไลน์ได้ อยากเป็นเจ้าของนะคะ คันนี้ต้องจองก่อน อยากจะเข้ามาดูตัวรถเข้ามาได้นะคะ ยังเปิดทุกวันสำหรับวันนี้ดาวต้องขอจบรีวิวไปก่อนนะคะ รีวิวหน้าดาวจะพาไปดูคันไหน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ